สวัสดีค่ะ นี่ทุกคนหลายคืนที่แล้วอะคุณนายบอกว่าตื่นมาตอนดึกๆแล้วมาเอากาต้มน้ำจู่ๆประตูมันเปิดแล้วมันก็แบบปิดคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเปิด แล้วก็เหมือนมันดันปิดคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเป็นไปได้ยังไงอะแล้วเขาอะดูข้างนอกก็ไม่เห็นมีอะไร ทุกคนว่าเป็นเพราะอะไรอะอย่าลืมทิ้งคอมเมนต์บอกจี้พายด้วยนะเออเป้เป้ แต่เธอคิดว่ามันจะมีใครที่แบบว่าคอยสะกดรอยตามชิคกี้พายแล้วก็พวกเราหรือเปล่าวะ
เออมันจะเป็นไปได้เหรอชิคกี้พายเราก็ไม่ได้ไปทำอะไรให้ใครนี่ หรือว่ามันจะเป็นจริงทุกคนคิดว่าไงอะ
แต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยอะทุกคนที่จู่ๆแล้วอะพอเปิดประตูปุ๊บใช่ป่ะแล้วแบบมันก็ปิดเปิดแล้วปิดแล้วพอออกไปดูข้างนอกอะ ไม่เห็นใครสักคนอะแล้วข้างนอกอะมันก็มืดโอเคแล้วเราอะจะทำไงต่อไปดีอะทุกคนแล้วเนี่ยถ้าสมมุติว่ามันมีคนมาแอบอยู่ในบ้านเรานะมันก็ต้องแบบเราจะต้องระวังตัวให้มากอะแล้วเนี่ยใครก็ไม่รู้อาจจะเป็นพวกแบบผู้ร้ายอะไรเงี้ยเออนี่คุณนายเราจะทำยังไงต่อไปดีอะ
นั่นน่ะสิเราจะทำยังไงต่อล่ะชิคกี้พายแต่มันน่ากลัวมากเลยนะชิคกี้พายฉันลองเปิดปิดประตูสองสามรอบอ่ะก็ไม่เห็นจะปิดเองนะ
สิ่งแรกอะทุกคนตอนนี้เดี๋ยวชิคกี้พายอะจะไปเช็คกล้องวงจรปิดจากคืนที่คุณนายอะเจอสิ่งที่เราอะคาดไม่ถึงแล้วเดี๋ยวเราอะค่อยจับตาดูว่าคืนนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าโอเคงานอะไป
เห็นอะไรไหมชิคกี้พาย
ทุกอย่างเหตุการณ์มันปกติอะทุกกล้องเลยอะ
ใช่
อือ
นี่ไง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 
นี่นี่เธอดูดิ
คุณนายเดินเข้ามา
โอ้ย
ประตู ปิดประตูแต่ประตูไม่แน่น
ปิด
เธอว่า มันจะมีใครแบบตามคุณนายหรือเปล่าแล้วจู่ๆทำไมแบบเหมือนกับสิ่งมีชีวิตที่เราอะมองไม่เห็นได้ด้วยตาเปล่าอะแล้วก็
มนุษย์เรา
ฉันก็กลัวดิมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่หรือว่าพวกวิญญาณอะที่เขาอะมาขอส่วนบุญอะคือแบบพูดจาแล้วแบบขนลุกอะแล้ววันนี้
วันศีล
เป็นวันพระหรือเปล่าวันนี้
วันพระใหญ่ด้วยนะเธอ
ใช่ แล้วเราทำไงดีอะ
เฮ้ยนั่นสิทำไงดีคุณนาย
เอาอย่างนี้เพื่อความแน่ใจว่ามันอะอาจจะมีผีหรือไม่ก็พวกขโมยหรือว่า ไอ้โรคจิตอะไรอย่างเงี้ยเอาอย่างนี้ละกัน
อ่าฮะ
คืนนี้ฉันอะจะเป็นคนพิสูจน์เองถ้าพวกเธอสองคนอะกลัวเดี๋ยวชี้พายอะจะลงมาในเวลาเดียวกับที่คุณนายอะตื่นมาเมื่อสองคืนที่แล้วเดี๋ยวชี้พายจะลงมาและดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับฉันส่วนพวกเธอก็แค่คอยดูเหตุการณ์แบบข้างนอกดูว่า มันจะมีใครเข้ามาในบ้านเราหรือเปล่าตามนั้นนะ
อือฮึ
โอเคโอเค
โอเค งั้นอ่ะทุกคนเดี๋ยวเราอ่ะคอยดูว่าสิ่งที่คุณนายพูดอ่ะเราอ่ะจะพิสูจน์กันว่ามันคือคนหรือว่าเป็นสิ่งที่เราอ่ะมองไม่เห็นแต่ว่า เบเบ้ เอาจริงๆนะคือแบบฉันไม่รู้ว่าฉันอะรู้สึกพวกเธอรู้สึกเหมือนฉันหรือเปล่า
ฉันบอกแล้ว
ฉันรู้สึกเหมือน
คือแบบ
ขนลุกหมด
ฉัน
กัน
แล้วเนี่ย
ขนลุกหมดเลยอะแค่พูดคำว่า เดี๋ยวฉันจะลองพิสูจน์ว่ามันโอ๊ย
ว่าแยกย้ายกันก่อน เดี๋ยวฉันจะขึ้นมาข้างบนก่อนนะ
แต่เวลาที่เธอออกมามันเกือบจะตีสามแล้วนะนะ
เออใช่จริงด้วย
ใช่
งั้นอะเราอะก็นอนรอแล้วกัน
อือฮึ
โอเคงั้น
โอเคแยกกันตรงนี้จ้ะโอเค
ไปไปไป ไปเลย
เล่นเกมดีกว่า นี่ทุกคนทุกคนอะเชื่อที่คุณนายอะมันพูดมาอะที่พายอยู่บ้านมา ชีพายไม่เห็นรู้สึกอะไรเลย เล่นเกมข้ามเวลาดีกว่า
นี่คุณนายสิ่งที่เธอเห็นน่ะมันเป็นจริงๆหรอหรือว่าเธอแค่คิดไปเองหรืออาจจะเป็นแค่ลมพัดลมเพหรือเปล่า
มันไม่ใช่หรอกเบเบ้มันจริงนะพอฉันจะออกไปประตูมันก็ปิดเองอะถ้าเธอไม่เชื่อนะยังไงอะคืนนี้เธอรอดูชิคกี้พายแล้วกัน
อือฮึ เออนั่นสิ
ตอนเนี้ยเรานอนพักผ่อนกันเถอะ
โอเคโอเค
เดี๋ยวฉันตั้งนาฬิกาปลุกไว้
กี่โมงนะ
ตีตีสองเกือบตีสามอะ
โอ้ยฉันต้องตื่นเวลานั้นเหรอเนี่ย
นอนเลยไม่ต้องพูดบ้าง
โอเคโอเค
เฮ้ย
โอ้ย
แล้วแล้ว
น้องภู
ขี้เกียจอาบน้ำจังเลยอ่ะเดี๋ยวเราอ่ะ ค่อยตื่นมาตอนตีสองกว่าๆแล้วกัน นอนก่อน
โอ้ย
โอ้โหโอ้ยนาฬิกาปลุกแล้วนะ
ตกใจหมดเลยอ่ะ
โอ้ยนั่นสิ
ฉันตั้งนาฬิกาปลุกโทรศัพท์ฉันไว้อ่ะ
ตั้งเสียงหมาหอนด้วยนะ
ตกใจหมดเลย ถึงเวลาแล้ว
โอ้ชิคกี้พาย
ชิค ชิคกี้พายบอกให้เราเฝ้าดูจากคนจากตรงนี้นี่
โอ้
รอดูจากหน้าต่างดูว่าจะมีคนแอบเข้ามาในบ้านเราหรือเปล่า
โอเค
มานี่เราไปไป
อืมอืม อืม เฮ้ย นี่มันตีสามแล้วนี่ สิ่งแรกเราอะจะต้องไปเปิดประตูเพื่อเอาน้ำเหมือนกับที่คุณนายทำเมื่อ หลายๆคืนที่ผ่านมาโอเคไป
ทุกคนตอนนี้คุณนายจะออกไปดูข้างนอกเพราะชิคกี้พายบอกว่าถ้าถึงเวลาที่ชิคกี้พายออกไปอ่ะให้คุณนายไปสำรวจแต่ตอนนี้เบเบ้อ่ะเฮ้ย ไปไหนก็ไม่รู้ปล่อยให้คุณนายไปคนเดียวเดี๋ยวคุณนายอ่ะจะออกไปสำรวจข้างนอก ดูว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นไหมทุกคนเป็นกำลังใจให้คุณนายด้วยนะคะตอนนี้คุณนายอ่ะเปิดวิดีโอไว้เดี๋ยวคุณนายอ่ะจะบันทึกวิดีโอไว้ตรงข้างหน้ารถนะทุกคนมาดูนี่คุณนายจะวางไว้อย่างนี้แล้วก็เดี๋ยวคุณนายอ่ะจะขับออกไปข้างนอกนะทุกคน ทุกคนเดี๋ยวคุณนายอ่ะจะไป จะขับรถออกไปด้านหน้านะทุกคนดูสิว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า ทุกคนตอนนี้คุณนายขับรถออกมาข้างนอกแล้วนะ แต่ก็ไม่เห็นมีอะไรผิดปกตินะ โอ้แถวนี้ ยิ่งมืดกว่าเดิมอีก เดี๋ยวคุณนายจะลองขับรถไปเรื่อยๆสำรวจไปเรื่อยๆว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า
นี่ทุกคน เนี่ยชีพายอะเดินมาตั้งแต่บ้านชีพายอะแล้วมาถึงออฟฟิศตอนเนี้ยชีพายอะรอเวลาเพื่อที่จะดูว่ามันอะมีพวกนั้นอะมาแถวออฟฟิศเราหรือเปล่าเนี่ยชีพายน่ะหนาวมากเลยอะแล้วก็เลยแบบต้องใส่เสื้อโค้ทด้วยอะเออ แล้วที่สำคัญนะทุกคนไทรัสอะอยู่กับชีพายด้วยไทรัส อยู่พร้อมไหม
พร้อม
พร้อมโอเคงานอะ
ตอนนี้มีซอมบี้ที่ทำแบบนี้แล้วก็ที่ กดด้วยนะ
โอ้ยมันคงไม่มีอะไรหรอกงานอะเราสองคนแม่ลูกอะ ออกไปดูนอกออฟฟิศ
ที่ซอมบี้มันก็ทำแบบนี้แล้วก็ระวัง
อื ม
แล้วก็เสียงดังปุ้มแบบนี้ซอมบี้
นี่ ชาเลต
แบบนี้เลยนะ
ลงมาทำไมอะนี่แม่ว่านะหนูอะไปอยู่ข้างในดีกว่าเดี๋ยวพวกเราอะจะได้สังเกตว่า
ซอมบี้ ซอมบี้ เฮ้ย ใครนะซอมบี้
ไม่รู้สิไม่รู้ว่ามีหรือเปล่างั้นอะทุกคนตอนนี้เบเบ้กับคุณนายอะขับรถไปดูรอบหมู่บ้านแต่ว่าตอนนี้สิ่งที่สำคัญก็คือชีพายอะ
เอ็มเมื่อกี้เธอจะไม่รู้ว่าที่มันซอมบี้ไหมมา เอ็มเมื่อกี้ซอมบี้ที่ทำแบบนี้แล้วก็แบบนี้เลยเสียงดัง
จะต้องดูว่าข้างนอกออฟฟิศอะมีคนอยู่หรือเปล่าโอเคงั้นอะชาเลตขึ้นไปข้างบนเลยนะโอเคไหมไปซ่อนตัวนะ โอเคงั้นอะตอนนี้เดี๋ยวเราอะไปดูนอกออฟฟิศแถวแถวออฟฟิศว่ามันจะมีใครมาหรือเปล่าแต่ว่ามันน่ากลัวมากเลยนะทุกคนตอนนี้เวลามันแบบดึกมากด้วย
แต่ นี่คุณนายก็ขับรถเข้ามาลึกแล้วนะ ก็ยังไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยอ่ะ อันเนี้ยทางเปลี่ยวมากเลยอ่ะไม่เห็นมีรถผ่านมาสักคันเลยอ่ะ ทุกคนตอนเนี้ย ทางมันเปลี่ยวมากเลยอ่ะ คุณนายเริ่มขนลุกแล้วอ่ะคุณนายจะทำยังไงดีอ่ะ จะรีบกลับไปหรือว่าจะขับรถต่อไปดีอ่ะแล้วเมื่อกี้ทุกคนเห็นอะไรแตกต่างจากคุณนายหรือเปล่าคะ ถ้าเห็นอ่ะรีบทิ้งคอมเมนต์บอกคุณนายด้วยนะ เดี๋ยวคุณนายจะลองขับไปอีกสักนิดนึงถ้าสมมติว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะคุณนายจะรีบกลับบ้านเพราะตอนนี้คุณนายไปคนเดียวอ่ะคุณนายก็กลัวกลัวอยู่นะ
ตอนนี้เราอะเดินออกมาแถวถนนนะคะแล้วนี่ก็เป็นรถจี้พาย แถวนั้นไม่มี โอเค แล้วตรงมุมตึกอะไรพวกเนี้ยก็ไม่มี แถวนี้ก็ไม่มี นี่ทุกคนหรือว่า เราอ่ะจะกลับไปเจอคุณนายกับเบเบ้ที่บ้านก่อน ชิพายว่านะบางทีอ่ะเขาอ่ะอาจจะเจออะไรบางอย่างเดี๋ยวชิพายอ่ะเอาชาเลตกับไทรัสอ่ะนอนที่นี่ก่อนนี่ชาเลตไทรัส ยูอ่ะนอนที่ออฟฟิศก่อนนะเดี๋ยวมามี่อ่ะจะกลับบ้านก่อนโอเค
จะไปด้วย
ไม่ได้หรอกเดี๋ยวถ้ามันเกิดอันตรายขึ้นมา
ไปด้วย
ทุกคนตอนนี้ชิพายอ่ะจะต้องกล่อมลูกให้อยู่ในออฟฟิศก่อนเพื่อที่กลับไปบ้านอ่ะ ถ้ามันมีอะไรอ่ะลูกของชิพายอ่ะจะได้ safe โอเคไป
ทุกคนเมื่อกี้ คุณนายอ่ะมองด้วยตาเปล่าอ่ะไม่เห็นมีอะไรสักอย่างเลยนะเดี๋ยวคุณนายอ่ะจะลองเปิดดูจากกล้องหน้ารถว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นเผื่อว่า กล้องหน้ารถอ่ะมันจะ จับอะไรได้มากกว่า สายตาที่คุณนายมองอ่ะ เหมือนอย่างเช่นกล้องวงจรปิด เดี๋ยวคุณนายเปิดดูก่อนนะ ตรงนี้ทางหมู่บ้าน ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เฮ้ย ส่วนตรงนี้อุ๊ย ตรงที่มันมีไฟกริ่งเปิดไว้เมื่อกี้ ก็ไม่มีอะไร แต่ ตรงเนี้ยรถเยอะหน่อย เฮ้ย ส่วนตรงที่มันมืดๆเปลี่ยวๆ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนี่ เอ๊ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่อะไรอ่ะ ทุกคน ไอ้ตรงที่มันมี ไฟเยอะๆไอ้ตรงที่มันสว่างเมื่อกี้อะ หรือว่า คุณนายคิดว่ามันสว่างแล้วคุณนายไม่คลาดสายตาคุณนายไปได้เหรอเฮ้ย นี่ถ้าทุกคนไม่เชื่อ ตรงลูกศรสีแดงนี่ทุกคนดูดีๆนะดูดีๆนะเหมือนมันมีอะไรเกิดขึ้นอ่ะเฮ้ยแย่แล้ว คุณนายอ่ะจะต้องรีบเอาคลิปเนี่ย ไปให้ชิคกี้พายดู คุณนายรีบกลับบ้านดีกว่าเฮ้ย เฮ้ยไม่ได้แล้ว
นี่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 
โอ้ย
นี่หยุดก่อนหยุดก่อนนี่
นี่
พวกเธอช่วยมาดูอันนี้ให้ฉันหน่อยไม่ได้เหรอเนี่ย
โอ้
ฉันมองไปหมดแล้วว่าว่ามันคืออะไรอ่ะนี่
อะไรอะชิพาย
นี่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 เธอดูเนี่ย นี่เป็นกล้องวงจรปิดที่คุณนายอ่ะเมื่อ
สองสามวันก่อนน่ะ
คืน ไม่รู้อ่ะแต่เวลาประมาณตีสามกว่าๆเนี่ยเธอดูนี่
อือหือ
สังเกตดูดีๆนะนี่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 
ดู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 
พอคุณนายเดินไป
แล้ว
แล้วเดินกลับมาอีกทีหนึ่งประตูมันปิด
เห็นไหมอะ แต่ฉันพิสูจน์หลายรอบมากเลยนะ
โอ้ มันไม่มีอะไรอ่ะเนาะ
ประตูใช่มันไม่มีอะไรเกิด
ลมพัดหรือเปล่า
ตอนแรกอะฉันก็คิดแบบนั้น
อืม
แต่คุณนายบอกว่ามันไม่ใช่อ่ะวันนั้นอะมันไม่มีลมใช่ไม่มีลม
ใช่ไม่มีลมเลย
แต่
ถ้าไม่มีลมมันก็เป็นอย่างอื่นไม่ได้สิชิคกี้พาย นอกจาก
แต่ว่าเดี๋ยวก่อนแต่ว่ามันไม่ใช่แต่คุณนายนะนี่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  หลังจากนั้นอะฉันอะก็เลยอยากจะพิสูจน์ว่ามันมีอะไรหรือเปล่านี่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 เธอดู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 เวลาเดียวกันเลยนะตีสามกว่าๆนี่เธอ เห็นไหมเห็นไหมฉันเปิดประตูปุ๊บประตูมันก็ปิดปั๊บ
เฮ้ย
เฮ้ยเธอดูดิดูดิดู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 
จริงด้วยอ่ะ
แต่เธอรู้ไหมสิ่งที่ฉันอะสัมผัสได้ก็คือมันเหมือนลมอะฉันก็เปิดประตูไปดูข้างนอกก็ไม่เห็นมีอะไร แต่พอฉันอะ นี่นี่นี่กลับ มาอีกรอบประตูมันก็ไม่เห็นปิดฉันพยายามเป่าประตูนี่นี่นี่เธอดู ฉันไปเอากานะฉันไปเอากาเหมือนคุณนายแต่ดูดิฉันกลับมาไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ
อุ้ยเรื่องแบบนี้ถ้ามันจะเกิดขึ้นได้มันก็มีแต่พวกแบบวิญญาณผีอะไรเงี้ยใช่
นั่นสิ สุกี้น้ำ สุกี้น้ำหิวเลยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเธอจะพูดอะไรแบบนั้นล่ะแต่นี่มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะเนี่ยเราอะพิสูจน์กันแล้วอะรอบแรกอะฉันเหมือนจะแบบเหมือนมีอะไรอะเธอว่าคืนนั้นอะที่คุณนายเห็นอะมันอาจจะเป็นลมหรือเปล่า
แต่เธอบอกเองว่ามันไม่มีลมนี่
ใช่
ใช่แต่คืนนั้นมันไม่มีลมนะชิคกี้พาย
ที่เราพกพอพกพอมกับแบบปะเนาะ
แม่ ก็ชิคกี้พายอะบอกว่า
เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวแล้วอีกอย่างหนึ่งอะช่วงเวลาที่เราอะพูดถึงอะไรแบบที่ไม่คาดคิดอะขนคิงพวกเราอะลุกกันหมดเลยนะ
ก็นั่นน่ะสิ
จริง
คน
หรือมันเป็นเพราะว่าเราปวดอึ
อีเป้หรือเปล่า ไม่ใช่ฉันไม่ได้ปวดท้องแต่ว่านี่ถ้าพวกเธอไม่เชื่อมาฉันจะเปิดให้ดูอีกทีหนึ่งมา นั่นไงนั่นไงพวกเธอดูดิดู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 เห็นไหม
จริงด้วยอ่ะ
โอ้นี่นี่นี่มาดูนี่นี่นี่ช่วยดูหน่อยนี่นี่อันนี้เป็น เป ช็อตที่คุณนายอ่ะกล้องวงจรปิดที่ฉันอ่ะได้มาจากคืนนั้นของคุณนายแต่ส่วนอันเนี้ยเป็นของฉัน เธอว่า มันเกี่ยวกับพวกนี้จริงๆเหรอหรือว่ามันเป็นเพราะอะไรอ่ะ
ก็เราไม่เห็นน่ะลมก็ไม่มีก็เธอบอกว่าลมไม่มีมันก็
ใช่ถ้าไม่มีตัวมันก็เป็นวิญวิญวิญญาณนั่นแหละเฮ้ย
ใช่ แต่ฉันรู้สึกขนลุกอ่ะ
ปวดขี้หรือเปล่าปวดขี้หรือเปล่าปวดขี้หรือเปล่า
ไม่ใช่ แต่ทุกครั้งที่ฉันพูดถึงอันเนี้ยแล้วตอนเนี้ยฉันจะอยู่ยังไงอะเดี๋ยวตอนเย็นอะพวกนางก็กลับบ้านหมดอะ
เธอก็อยู่กับลูกเธอไง
ใช่
แต่เด็กชอบเห็นนะชี้พาย
เออเดี๋ยวก็ลุกขึ้นมานั่งคุยคุยเดี๋ยวเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ย
ไปแล้วไปแล้วฉันไปแล้ว
บ๊ายบาย
เธออยู่กับฉันไหม โอ๊ย